โอเค วันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับทุกคนก็ <coughs> เป็นเรื่องที่อ่าเกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ผมก็ค่อนข้างเครียดกับเรื่องนี้ คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทีมงานผมเนี่ยเป็นโจร และผมก็อยู่กับโจรคนนี้มา แล้วเวลา สาม ปีนะทุกคน คือเรื่องมันค่อนข้างยาวมากนะ โอเค ผมจะเล่าเรื่องที่มันมีหลักฐานที่สามารถยื่นศาลได้ แล้วก็เรื่องที่เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอมา แต่ถ้าไม่มีหลักฐาน ผมก็จะไม่ออกมาพูดให้ทุกคนฟังนะทุกคน โอเค อ่า เรื่องเนี้ยเกิดประมาณธันวา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมาระยะหนึ่งแล้ว ก็คือช่วงธันวาเนี่ย อยู่ดีๆทีมงานก็เรียกผมเข้ามาในออฟฟิศให้รีบเข้ามาตอนนี้เลย ผมก็คงคิดว่าเอ้ยถ่ายคลิปแกล้งหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเนี้ย ผมก็รีบๆเข้ามาในออฟฟิศ แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือทีมงานทุกคนก็นั่งที่โต๊ะสี่คนนะ นั่ง นั่งแบบเหมือนทำหน้าซีเรียสใส่มากๆนะทุกคน ตอนนั้นก็คงคิดแหละว่า <laughs> ถ่ายคลิปแกล้งแน่เลย <laughs> อะไร